สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงญดาม่วงน้อย มาจากโรงเรียนรักวิทยา วันนี้จะมาพูดเรื่องระบบสุริยะค่ะ ระบบสุริยะคือกลุ่มดาวกลุ่มหนึ่งที่ตั้งอยู่บนแขนของกาแล็กซีทางช้างเผือก โดยมีดาวฤกษ์ซึ่งก็คือดวงอาทิตย์ทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางและมีแรงดึงดูดมหาศาลจึงสามารถดึงดูดดาวเคราะห์ทั้ง 8 ดวง ดวงจันทร์บริวาร และวัตถุท้องฟ้าต่างๆ ให้มาโคจรรอบตัวดวงอาทิตย์ได้ค่ะ ในระบบสุริยะของเราประกอบไปด้วย 1 คือดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์มีหน้าที่ ดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์เพียงดวงเดียวในระบบสุริยะของเรา มีแสงสว่างในตัวเอง มีลักษณะเป็นกลุ่มก้อนแก๊สขนาดใหญ่ มีอุณหภูมิประมาณ 6,000 องศาเซลเซียส และเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญของโลก 2 คือดาวเคราะห์ ดาวเคราะห์ไม่มีแสงสว่างในตัวเองและโคจรรอบดวงอาทิตย์ มีทั้งหมด 8 ดวง ได้แก่ ดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก ดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูน ในดาวเคราะห์ทั้ง 8 ดวงนี้มีดาวพุธซึ่งเป็นดาวที่มีขนาดเล็กที่สุด ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ดาวศุกร์มีอุณหภูมิสูงที่สุด และดาวอังคารมีร่องรอยการไหลของน้ำและมีไอน้ำในอากาศ 3. วัตถุท้องฟ้า วัตถุประกอบไปด้วย ดาวเคราะห์แคระได้แก่ ดาวพลูโต ดาวซีริส ดาวอีริส ดาวฮาเมอา และดาวมาคีมาคี ดาวเคราะห์น้อยจะเกาะกลุ่มและเรียงตัวกันเป็นวงแหวน คั่นอยู่ระหว่างดาวอังคารกับดาวพฤหัสบดี เรียกว่าเข็มขัดดาวเคราะห์น้อย ดาวหางคือก้อนน้ำแข็งสกปรก เมื่อโคจรมาใกล้ดวงอาทิตย์ ก้อนน้ำแข็งก็จะระเหิดกลายเป็นแก๊สและฝุ่น โดยชี้ไปในทิศตรงข้ามกับดวงอาทิตย์ อุกกาบาตและดาวตกคือก้อนวัตถุที่โคจรเข้ามาใกล้โลกจึงถูกโลกดึงดูดเข้าสู่ชั้นบรรยากาศ ด้วยความเร็วสูงจึงเสียดสีกับอากาศและทำให้เกิดการเผาไหม้ ถ้าเผาไหม้หมดก่อนตกถึงพื้น เราจะเรียกว่าดาวตก แต่ถ้าเผาไหม้ไม่หมดและตกถึงพื้น เราจะเรียกว่าอุกกาบาต สุดท้ายนี้ในระบบสุริยะของเรายังมีสิ่งลี้ลับอีกมากมายที่รอการค้นพบอยู่ สวัสดีค่ะ